โอ้ยโอ้ย
ว้าว
ปลาตองอันนี้แห้งใหญ่อีกแล้วพี่ฟิล์ม เต็มมือน้องอิ๋วเลย ตัวใหญ่มากนะ
เดี๋ยวต้องจอบครับผม
ปลาตองไม่แน่
ปลาตองปลา
นี่
มีมานี่
จ้า นี่เริ่มมาแล้วเด้อ
เดี๋ยว
หวาน
แสดงว่าปลาหลาย
เร็วเร็วเร็ว ปลาตองใหญ่พี่ฟิล์ม
ปลาตองครับ
อีกแล้วโอ้ยอันนี้ให้ตัวใหญ่กว่าเดิมนี่อ้าพี่ฟิล์มอ่ะพี่จ๋า ปลาตอง
ปลาตอง
เหติดอยู่ตั้งนานพอสิแกงส้มปลานี่ สำนี่พอดีแกงส้มเลยได้นี่ พี่จ๋าผลงาน สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพ่อพี่น้องจ๋าคลิปนี้พาพี่น้องมาหาเลาะหวัน
บันแหครับ
ไม้เก่าไม้เดิมไม่ได้มานานพ่อพี่น้องน้ำล้นปากกระสวนไปแล้วอันนี้คือมันล้นไปแล้วด้วยจ้ะ น้องอิ๋วนึกว่ามันยังล้นอยู่ก็เลยพากันมาบัดมาฮอดแล้วมันล้นไปแล้วมันแห้งไปแล้วนี่จ้ะ
ช่วงน้ำน้ำแดงแต่ว่าบ่ฮู้สิมีปลาหยัง
แต่ว่า น้ำก็ยังไหลอยู่แม่นเมื่อคืนนี่ฝนตก เอ้า ลองเบิ่งดู สูงมาก ระวังน้ำเด้อโอ้ ระวังระวังน้ำเด้อคนหวานก็ได้ เป็นปากเขื่อน อุ้ยเอียง
เบิ่งเบิ่ง
เอียงเร็วเร็วเอียงอ่ะ เร็ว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 อย่าลุดเด้อมันหยังก็ได้ เอียง อะไรอ่ะ
เอาหลุด
รุดบะ
แม่น
ตัวใหญ่มันมักรุดแบบนี้แหละมันสูง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันหัน หลุด
อุ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หลุดเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด
เออตัวใหญ่เลยบะ
ตัวใหญ่บักคักมันอยู่บังหันน่ะ
อุ้ยคือรุดวะ
นี่ปลาหยังอ่ะ
บ่เป็นหยังได้ตัวนี้เอาใหม่เอาใหม่
เอามา
เอา <laughs> รุ่นกันใหม่รุ่นกันใหม่
ใหญ่มาก
รุ่นกันบาทต่อไปจ้ะ โอ้ยเร็วๆปลาตองไม่แน่
ปลาตองปลาตอง
เอามาเลย โอ้ย
อุ้ยปลาไหลปลาไหล
โอ้ยหลายตัวเร็วๆเร็วๆโอ้ปลาตองมันดิ
แสดงว่าปลาไหลแสดงว่าปลาไหล ปลาตอง
ปลาตองไงนี่จ้า
มิงมานี่
นี่เริ่มมาแล้วเด้อ
นี่ดิแสดงว่าปลาไหล
หวาน
ปลาไหลปลาไหลอันนี้ปลา
เออ
ปลาอย่างคือปลากระสูบเนาะเอ้ยปลากระบอกเนาะ
ปลากระบอกทะเลนะคือค่ะ
ตองมาแล้วครับ
นี่ปลาตองปลาพี่น้อง
ไปวันนี้ปลาวันปลาวันเดี๋ยวมันตีแตกหนี
นี่นี่มาใส่แง่งนี่ อืม นี่จ้ะ ขนาดแหบ่แตกได้บาทนี้ บัดหวานแตกแล้วบ่ติดปลาบัดหวานบ่แตกแล้วติดปลาแต่แม่นอันลูกเขยพ่อใหญ่เคนแต่แท้เนาะแต่มันคือกัน
เบิ้งก่อนผู้ใดเลือกแหให้
เออ พ่อเคน <laughs> หวาน
พ่อเคนเลือกแหให้ ปอคาถาใส่พร้อม
หวาน หวานแหแตกหันบ่ได้ปลาบัดหวานบ่แตกแล้วได้ปลา แต่แม่นคือกันค่ะ อ่ะรุ่นบาทต่อไปจ้ะ เน่เร็ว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  ปลาตองใหญ่พี่ฟิล์ม
ปลาตองครับ
อีกแล้วโอ้ยอันนี้ให้ตัวใหญ่กว่าเดิมนี่อ้าพี่ฟิล์มดูนี่
ใหญ่มาก
นี่เห็นจังสิ นี่พ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่มากพี่จ๋า ปลาตอง
ปลาตอง อืมอืม
เอ้า
เต็มเลยฮะปลดปลดก่อนปลดก่อน
ได้หลายตัวอยู่ตัวเนาะ เอ้าออกมาได้สี่หาตัวแบบนี้
อืมเดียว
โอ้ยฝุ่นฝุ่นทางผูกกันยังอีก ยังอีกได้หันยังไม่ได้มืดเลย หันหันหัน <laughs>
ใจเย็นๆเด้อ
เยอะเสยเลย
ปลดก่อนปลดก่อน
เมื่อกี้นี่มาขึ้นมาบ่เห็นบ่กี่โตเด้
แม่นครับ
บัดเอาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วมันไปถือ
หลายอยู่ ปลาต่อ ว้าว ใหญ่มาก รุ่นกันบาทต่อไป <laughs> ปูนนะ เอ็ดยาวแค่แรดแค่แรด <laughs> ได้อีกแล้วบาทนี้ ได้แต่ปลาอันนี้แหละเขาห้องว่าปลาอีหยัง
ปลาสร้อยบ่
เนาะ ปลาอย่างสักอย่างนึง อยู่บ่ฮู้จักชื่อมันดอกเนี่ยโอ้ยโดดเข่าเองเลยพี่ฟิล์มอีกตัวนึงคุณ
แม่น โอ้โอ้
โตบ่ได้น้อยได้โตใหญ่อยู่ได้นี่เห็นแล้วมันหลุดลงมาแล้ว
ตัวใหญ่ครับ
เอาออกแล้วมันหลุดจากแหแล้ว
นี่
เทียบอันใส่มือให้เบิ่งนี่มันบ่ได้โตน้อยเด้นี่โตใหญ่อยู่พอดีแกงส้มนี่
แม่นครับ คล้ายๆปลากระบอกไปปลาต่อไปบัดนี้
อ๋อปลาปลามาเพิ่มอีกแล้ว เอาหวานแหเพิ่นตกปลา เอ้า ใส่อีกจักบาทมองผุ่นมันไล่กันอยู่ทางผุ่นฝั่งผู้เห็นแน่ผู้บุยบุยอยู่ผู้ เป็นตาโตใหญ่อยู่ดอกมันไล่กินปลาน้อย
ปลาน้อยเพิ่นสิอยู่น้ำนิ่งครับ
อะไร
เพราะน้ำแห้งมาบ่ได้
เอ้าลุยเลยพี่ฟิล์ม มองใดก็ได้ เบิ่งก่อนบ่ พุ่นอุ้ยพุ่นพุ่นเห็นแน่พุ่น
อุ้ยอุ้ย
มันบอนอยู่ทางพุ่นไหม อ๋อ ลงไปเลยบ่ <laughs> ค่ะ ว้ายบ่ฮอด เพิ่นลอกอันคลองใหม่อันเป็นตาง่ายอยู่ดอกพี่ฟิล์ม เพิ่นลอกใหม่ด้วยนี่ โอ้ยนั่นไง <laughs> ได้มาหนึ่งตัวปลากระสูบน้อยบ่
กระสูบ
<laughs> เดี๋ยวน้องอิ๋วลงไปดีกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนหว่านข้างล่างเบิ่งจ้ะ นี่อันนี้บอกกระสูบนี่
กระสูบครับนี่นี่มีจุดหางแดงนี่สิ
หางแดงๆ เดี๋ยวเราลองมาหว่านข้างล่างเบิ่งเนาะแบบ
แม่นครับ จะเป็นยังไง
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่แหละมือนี่
ม่วนถ้าว่ามีปลานี่ม่วน
<laughs> แม่นอยู่ดอก <laughs> แหติด <laughs> อ้าวได้ปลาเฉยบนันนะ อันนี้
เสย
<laughs> ได้สองโตผุนตัวพี่ฟิล์มขึ้นมา <laughs> ปลานี่
ก่อนครับ
ปลาอันปลาอย่าง
สร้อยเหมือนเดิม
สองโต ตื่มกันไป
ตื่มกันครับ
แล้วก็ติดอีกละมุมนั่นน่ะนะ <laughs> ระวังรุดเด้อระวังรุด โอ้ยขั้น โอ้ใหญ่อยู่อันนี้ปลาอย่างนั่นนะ
ปลาขาว
ปลาขาวใหญ่เนาะ
ขาวปลาขาว อึ๊ชึบ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
มันอยู่บ่ค่อยรู้จักปลาดอก
เย้
ตัวใหญ่เติบนึง
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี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 ่
โอ้ย
ปลาขาวใหญ่ครับ
ระวังระวังจับเอาเลยมาสิโดดลงน้ำอีกมันแห้งใกล้อยู่มันเป็นอันนี้เนิน ตัวใหญ่เนาะ อันนี้ อันนี้พี่เป็นใส่ใส่ โอ
อืม้ ชูโดนไม่ได้เดี๋ยวมันโดดลงน้ำ
แม่นอย่าสู้หลาย
<laughs>
ตัวนึง
น้ำบนเลิกแล้วอันนี้ จังยางวาน อันนี้กะที่เป็น ขาวคือกัน นะ
แถวนั้นแหละมันบ้อนดีดี บ่รู้ยังอยู่แน่ตัวใหญ่มาก ติดแล้วบ่ ยัง แหติด น้องอยู่เห็นขาวๆอยู่ด้วย โอ้ ไปอยู่ข้างบนเลย ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อน <laughs> มันไกลเนาะย่างไปย่างมา แหติดอยู่ตั้งนาน คุณอะ มา มาฝั่งนี้แล้วปลาขาวใหญ่อีกแล้วนี่จ้ะ
ขาวใหญ่
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
แม่นลูกปลาอีสบบ่นี่ ตัวเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวพ่อแม่อุ้ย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 
อุ้ย
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเพิ่งบอกเองละปลาเองละ
<laughs>
เอาอะเอารถ เมื่อนี้ได้แต่ตัวใหญ่
นี่นี่
ปลาขาวกับปลาขาวใหญ่
ขาวนี่
ดูซะ
โอเค
อืม ตื่นกันไปอัน
เดี๋ยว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 
ฮะ โอ้
ติ๊บติ๊บติ๊บ
เออเออลืมลืม อันนี้พึ่งอ่ะพึ่งไหนด้วยนี่พึ่งพึ่งออก พึ่งปากมันออกไงน้องดูสิ ตัวนั้น พึ่งปากมัน โอ
นี้่
ได้หลายแล้วเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ ไป เปลี่ยนขึ้นมาหว่านข้างบนอีกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
ว้าว
ปลาตองอันนี้แห้งใหญ่อีกแล้วพี่ฟิล์มไม่เอา ได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ปลาใหญ่มันอยู่ข้างเทิง
พี่ฟิล์ม
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมันเห็นเห็นมันขึ้นพอดีก็เลยวานดักเลย
เอาเลย มา โอ้ยตัวใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากปลาใหญ่กว่าเดิมเอาวางบนมือน้องอิ๋วให้เนี่ย
โอ้ใหญ่มาก
เอามาหนู เอาไปพี่น้อง
เทียบเลยจ้า โอ้ยใหญ่ครับ
เอามันมา ปลาอันนี้ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย นะ นี่ตัวใหญ่มาก คุณ
นี่ปลาขาวใหญ่คือกัน
<laughs> เอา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 แง่งมาใส่เลยจ้ะ ได้ตัวที่สาม
อ่ะ
ได้เป็นตัวที่สาม
ใหญ่มาก
โอ้โหเต็มมือน้องอิ๋วเลย ตัวใหญ่มากนะ
เดี๋ยวต้องจอบครับผมเพราะว่ามันขึ้นมาบางหันมันมันขึ้นมาหายใจ
ได้แต่ตัวใหญ่ๆอันนี้ใหญ่สุดเลยคุณนะ
โอ้ นี่ใหญ่สุดครับ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหน่อย
อันนี้ก็ใหญ่ครับ
มันก็ใหญ่อันนั้นก็ได้
ใหญ่คือกัน โอ้ย
<laughs> ยาวไปตามปลาอีกแล้ว
ยาวตามปลาเลย
เห็นมันขึ้นอยู่เมื่อกี้นี่บ่รู้ว่าสิทันแน่
อ่า
ติดบ่ มันเป็นน้ำมันวนไปวนมา <laughs> ตัวน้อย อันนี้ได้ปลาอันนี้อีกละอีกละ นี่พอได้ตืบกันอีกคือเก่าละ
กับสร้อย ลงข้างล่างบ่ ติดติดติด นี่ครับผลงาน สุดยอดเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ
สิพากันกลับแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มสายละ สายสายฮ้อนๆ อันปลามันสิบ่มีเนาะ
พาปาลี่แล้วครับเริ่มสายแล้วนี่
ผลงาน อุ้ย
อุ้ยโอ้ยยังบ่ทันตาย
โอ้ยบ่ทันตายเด้อ ตัวใหญ่มาก <laughs> เอกโชว์แต่ตัวนี้แหละเนาะอันนี้ <laughs> มันใหญ่เอง
โชว์แต่ตัวนี้ ใหญ่แฮง
นี่จ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิไปหาเก็บผักว่าสิแกงส้มปลานี่ ซ้ำนี่พอดีแกงส้มเลยได้นี่ นี่จ้ะผลงานของเราได้อยู่ดอกโลกว่าๆไม่แน่พี่ฟิล์มฮอดแน่โลกว่า
กว่า ฮอด
ฮอดโพดแต่พูดถึงว่า น่าสิบ่ฮอดสองโลเนาะน่าสิโลกว่าๆเดี๋ยวค่อยเอาไปชั่งอยู่เฮือนโอ้บ่มีตาชั่ง
อืม โลกว่าๆครับ ประมาณนี้ มีตาสั่ง
อ่ะลาพี่น้องก่อนกันละกันนะจ้าคลิปนี้พาพี่น้องมากับมาหว่านแห
ครับผม หวานแหม่วนๆ
<laughs> หลังจากที่บ่ได้มานานเนาะกลับมาก็ฟ้าวมาเบิ่งหมายอันหว่านแหกันเลย
<laughs> ทอดไม้หว่านแห
อ่ะ แม่นจ้ะบรรยากาศก็งามๆข้างหลังพี่ฟิล์ม
บ่ฮ้อนครับเติมบ่มีมีแดดอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อนไปวันนี้เอาครับคลิปนี้แบบฝากเพียงส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วบีฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลากันไปด้วย ปลาตองใหญ่ๆ
ไปเอ็ดเมนูอีหยังอีกทีนึงมาลุ้นนำกันนะจ้า
ครับ
พบกับเมนูคลิปหน้า